เอ้ยตัวนี่ตัวหลังตัวเราตัวเดียวอะเอาไหม อยู่ในกระโจนอะ
เอาดิ
อยู่ในกระโจนอะ
สองตัว อัดไปเลย
โอ้ย
โอ้แข็งว่ะ แล้วก็รอ บุปผาราตรี
The shadow will shortly begin to
อุ้ย
เอ้ย
spread.
ว่าแล้วว่าแล้วโอ้ว่าแล้ว แล้วขึ้นบนเด้อขึ้นบนหิน
แอบอยู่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 
บนหินไม่โดน
แอบหน้าผาอยู่
ขอเจอแล้วล่ะ
วางไม่ พอละเล่นแค่มีก็พอละ
นี่ตัวนี้มันหลบเหมือนกัน ระวังนะเพื่อนมันไปหาเพื่อนแล้วเพื่อน อีน้ำอีน้ำ
The shadow thickens.
เออ ตา ไถคู่ เอา ไหนจ้า อาร์ตเอา เผา ตายหมดแล้ว ของทองเยอะจังวะ ขอทองนะเมา
อุ้ย
เราขึ้นหินเราขึ้นหินเราขึ้นหิน เอากอทองใน นั่นแล้วก็ขึ้นหินไง
เอาละ เอาละเอาละเอาละขึ้นละขึ้นละ
หินมาริต้ายิงไม่โดน <laughs> หลอนเลยแม่งวงก็ปีไปหาลาลิต้าอย่าบ้าตาย
ลงละ แต่ที่แน่เพื่อนล้อขอบละ มันจะตีกัน
เลาะตาม
แน่ๆตัวหลุด
The
เพื่อน
กับเพื่อนอ่ะ
shadow will shortly begin to spread.
มาดิ โดนสิ
โอ้ย
The shadow thickens.
โตโตกะ
ตัวโตตาย
ตายสอง
ไฟไปดี
ตายเหลืออีกตีหนึ่งเหลืออีกตี
นัด
ข้างล่างเลยอีกตีใจเย็น ปั๊มมันอุ้ย
หลังมาแล้วมาแล้ว บ๊อบ เหี้ย
อุ้ยบล็อกไม่ทันว่ะ
เข้าวงเด้อเข้าวงเข้าวง
อุ้ยแข็งอีก
เด้อเข้าวงเด้อ
เข้ากระโจมก่อนเลย
เออแป๊บแป๊บ
ตาย
เผาไปดิ
โอ้โหเสียบอยู่บนกรง
ตายแน่นอน ตายแน่นอน เผาไปดิ
The shadow will soon spread.
ยาเกาะหมดว่ะ
อี
เอ้าหมดแล้วเหรอ
ไหนแน่ <laughs>